งานใหญ่ๆของเราในม สี่ ก็คือราตรีสัมพันธ์ แต่ว่าสิ่งที่มิตรปลื้มแล้วก็มิตรภูมิใจในพวกเราก็คือการทำงานร่วมกันระหว่างหนึ่งนักแสดง นักแสดงของพวกเธอก็ทำหน้าที่ไป ส่วนฉากก็ทำหน้าที่ไป เออ พี่เปียก ปีนี้ ปีนี้หนูได้ห้องเด็กที่ประจำชั้นสี่ทับเจ็ดอ่ะ
อืม
ดีอ่ะ
จริงเหรอจ๊ะ
น่ารักจนแบบว่า อุ้ยดีเลย
โอ้ยฉันว่าสายไม่ดีกว่าเธออีก
ไม่รู้ดิ เป็นเด็กที่แบบว่า คือคือไม่รู้นะอยู่ด้วยกันมาเกือบจะปีเนี่ย
อืมอืมอืม
เป็นเด็กที่เรียบร้อยตามงานเขาโอเคอยู่ในโอวาทดี
เฮ้ยแต่แต่แต่ปีนี้สี่ทับเจ็ดใช้ได้นะ
อืม
เออไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรับผิดชอบทั้งส่งงานหรือทั่วๆไปอ่ะดีกว่าปีที่แล้วอีก
ไหนดูซิ น่ารักเหมือนแกไง
ว้าว ทำบ้าเนี่ยเขินด้วย
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะนาย ฮะ นี่ ทำอะไรกัน
เออไม่
รู้ไหมเนี่ยมันจะเป็นการวางตัวที่ไม่เหมาะสม ฮะ และอยู่ในวัยเรียนทั้งคู่มาจับไม้จับมือกันได้ไงอ่ะ
ทำไมมิตต้องมายุ่งกับเรื่องของหนูด้วยอ่ะแม่ก็ไม่ใช่นะมิต
ทำไมพูดงั้น
มิตเลิกยุ่งกับชีวิตหนูสักทีเถอะ
อ่ะ
ของมิดอะอะไรของมิดเนี่ย
ป๊อปนายฟังมิดก่อนสิ
อ๋อ รอด้วย
ป๊อปนาย
ของใคร
อืม อยู่ห้องไหนอ่ะหกทับสามปะ
อืม
คนป่ะ
นาย
แกเป็นอะไรของแกเนี่ย
ทำไมแกต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
คือเขาทำอะไร
ก็แกทำแบบนี้ไง
เขาทำอะไร
เลิกแก้ตัวได้แล้วมันหลายรอบแล้วนะเว้ย
เฮ้ยแกเป็นอะไรของแกวะ
อ่ะป๊อปเป็นไรลูก หืม
ไม่มีอะไรค่ะ
เป็นอะไร
นี้คือแบบเขาเขาทิ้งหนูไปแล้วอะมิ
โอ้ อย่าคิดมากอย่าคิดมากลูก เห็นนะไม่ร้องนะลูกนะ
ไม่รู้จะทำไงแล้วอะมิ
อืม
หนูไม่หนูควรที่จะเชื่อมิตั้งแต่ทีแรกอะ
เสียใจ โอเคนะคะ มิตรเคยบอกแล้วว่า ในวัยนี้เนี่ยหน้าที่ของเราที่ดีที่สุดก็คือการทำหน้าที่ของของลูกแล้วก็ทำหน้าที่ของนักเรียน นะ ให้ดีที่สุดนะคะส่วนเรื่องอื่นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไป อย่าอย่าเอามาเป็นเรื่องหลักให้กับ ให้กับตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองจะต้อง ต้องเศร้า ไหมคะ นะ
บางทีกันเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมก็ดีนะ